หลายคนสามารถรับสมัครผู้รับใช้ได้แล้ว แต่ยังทำ damage ได้ไม่มาก ซึ่งอาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าผู้รับใช้อ่อนแอ ไม่ใช่เลย นั่นเป็นเพราะท่านไม่ได้ฝึกให้ดีต่างหาก วิธีที่เร็วที่สุดในการฝึกคือซื้อยาโตเต็มวัยและหนังสือ skill จากร้านค้า การ feed ยาโตเต็มวัยจะเพิ่มคุณภาพและ boost พลังเพิ่มขึ้นมาก การเรียนรู้จากหนังสือ skill จะทำให้ได้รับ skill ขั้นสูง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้มากขึ้น หากท่านมีสกุลเงินไม่เพียงพอก็ไม่ต้องรีบร้อนท่านสามารถ feed เครื่องมือให้ผู้รับใช้ และเพิ่ม EXP ได้อย่างช้าๆ เมื่อผู้รับใช้แข็งแกร่งขึ้นให้เริ่มต้นการล่าสัตว์ประหลาด และเปิดใช้งานโทเทมเพื่อรับอุปกรณ์ผู้รับใช้สำหรับท่านที่มีแท่นหลอมในบ้านท่านสามารถคราฟอุปกรณ์สำหรับผู้รับใช้ได้ด้วย โปรดใจกว้างกับสหายที่ร่วมสู้อยู่เคียงข้างท่านเสมอ